พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กะเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ มา One two three
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลือกเอาควายไปเลี้ยงเลยพี่น้องเด้อนะครับ หลายตัวนะครับมื้อนี้ เปิดแบบยกคอกนะครับ เอาแบบถึกๆให้พี่ให้น้องไปเลี้ยงได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ รายละเอียดแต่ละตัวสิเป็นใดนะครับมาหูจักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณชัยอิสระครับผมเมื่อนี้มา รถล่างสต็อกครับผม
ครับ
สิไปประกวดควายมืออื่น บ่มีคนดูแลให้ครับสิขายยกมาเลยครับผมราคาพิเศษไปเลย
โอ้มืออื่นเฮาสิเอาควายไปเดินสนามประกวดอยู่กาฬสินธุ์เนาะ
สนามประกวดกาฬสินธุ์
อ๋อนะครับ
ผมก็เลยสิหาค่ารถจังหน่อย
หาค่ารถจังหน่อย
<laughs> หารถจังหน่อย
เอาแบบถึกๆให้พี่น้องไปเลี้ยงเนาะ
ครับผมถือถือถือจนว่าแบบพวกอยากอายต้องมาแหละครับผม
จนว่าเอาถ้าผู้โทรมาต่อคือจนว่าซื้อกันได้เนาะ
แม่นครับโทรมาปุ๊บได้ปั๊บเลยครับผม
นั่นนะครับ
พิกัดพรชัยฟาร์มตั้งอยู่ที่บ้านโคกสูงตำบลนาข่าอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0893943258 Facebook คูบันนอกฟ้ามืดประดนนะครับผมเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเด้อ
นี่นะครับ
นะครับผม เอกสารนี่อันนี้เอกสารประหลอดนะครับผมเนี่ยเพื่อเป็นการใช้เวลาอันนี้ใบสัญญาซื้อขายอันนี้ครับสัญญาซื้อขายนะครับเด้อมีรับประกันชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นใบเอกสารใบหลอดครบทุกอันทุกตัว
ครับ ครับ
ตัวใดมีตำหนิเขาสิบอกเพื่อเป็นการกระชับเวลานะครับเนาะ
ครับผม
ไปชมตัวแรกครับผม
มาเลยครับ ตัวแรกแหกมาน พี่น้องเฮานะครับมานี่หลายตัวหลายรายการเต็มไปหมดนะครับควายแต่ละตัวนี่ถือว่าพ่อเลี้ยงนะครับ
ตัวแรก
ราคานะครับ
คู่แรกเบาๆ
พี่น้องเฮา
เอามาแม่ อันนี้ คู่นี้นะครับผมเป็นชุดซื้อ 2 ได้ 3 นะครับเด้อ
ซื้อ2ได้
2ได้ 3แม่สดลูกสวยซื้อ 2 ได้ 3
ครับ
แม่เพื่อนนี่ มีลูกตัวแรกตัวนี้ครับผมเนี่ยตัวอยู่น้ำเนี่ย
ครับ
เป็นลูกของเจ้าไม้
ครับ
อายุ7 เดือน
ครับผม
ลูกสูง121 22นะครับประกัน120บวก แม่เพื่อนสูง135บวกลบ
ครับ โอ้แต่ว่าแม่ยาวเลยครับเนาะ
ยาวครับใหญ่ยาว
แม่ยาวนะครับ
เปิดราคาเบาๆ คู่นี่นะครับ เปิดไว้ 59,000 บาท
59,000 บาท
ปล่อยเลย
เป็นราคาเปิดราคาห้องนะครับเนาะ
แม่นครับ ลูกเจ้าไม้ท้องช้างอุดร 5 เดือน
ลูกสาวเจ้าไม้นะครับยางน้ำ
7 เดือน
แล้วก็ในท้องนี่เป็นช้างอุดรนะครับ
อุดรครับ 5 เดือน
ซื้อ 2 ได้ 3
ได้ 3 อันนี้พ่อแม่นะครับเนี่ย
โอ้เอาตัว
อันนี้พ่อแม่
ตัวนี้พ่อแม่นนะครับตัวนี้พ่อแม่นคือตัวยางน้ำก้นนี่กับในทองนะครับเนาะ
แม่นครับผม
ในทองนี่เป็นช้างอุดรพี่น้องเฮา
เป็นลูกแรกนะครับผมเป็นควายลูกแรกลูกสองในท้อง
โอ้ได้การขนาดเลยพี่น้องเฮา
อุเขาอุ้มบาทครับผม
พ่วงเขาอุ้มบาทเอิกใหญ่ไรกว้าง
ตัวนี้ความสูงสิบ่หลายแต่ว่าเพิ่นยาวครับผมอ้างดี
ได้ยาวนะครับเนาะตัวนี้เนาะ
ความสูงมา135บวกลบ
135บวกลบแต่ว่าเพิ่นได้ยาวนะครับ
วัดดีๆได้136 37ด้วยครับ
เบิ่งกันเลยพี่น้องเฮาพวกต้นตัวลำชิง
กินหญ้าเก่งนะครับนี่อันนี้กินยังบ่เป็นนะครับเด้อ
อาหารบ่กินเนาะ
บ่กินครับเอาให้กินแล้วครับกินบ่เป็น
นี่นะครับเลี้ยงธรรมชาติ
เฟียงธรรมชาติควายผู้เฒ่าไปเลี้ยงครับ
โอ้พี่น้องเฮา
ไง
สวยๆเลยนะครับตัวนี้ครับ
เบิ่งลูกครับอันนี้ลูกเพิ่งสวนเข้าได้อาทิตย์หนึ่ง
ลูกพึ่งสวนเข้าได้อาทิตย์หนึงนะครับยังบ่ทันเป็นเชือกปานใดพี่น้องเฮาสูง120เนาะ
สูง120
ลูกสาวเจ้าไม้อ้าวคือบ่ยางมาล่ะจูงแม่ออกมาทางคุณครับบัดนี้พ่อครับพ่อ
เจ้าไม้
นี่นะครับลูกสาวเจ้าไม้แข้งขาถือว่าใส่ได้นะครับถ่ายดีต้นตัวลำชิงดี
คันแยกถ้าแยกตัวละ35,000
ถ้าแยกตัวละ35,000
ครับผมถ้ายกกะ59,000 บาท
59,000 บาทพี่น้องเฮานะครับ
100 กิโลส่งได้ทั่วไทย
เพิ่นส่งให้ฟรีแล้วพี่น้องเด้อนะครับ100 กิโลแต่ว่าส่งได้ทั่วไทยพี่น้องเฮา
ลูกงามนะครับผม
โอ้ได้การขนาดพี่น้องเฮา
เบิ่งลูกครับผมทางเขากว้าง7 เดือนเถียงหุย
เหลืองหุยพี่น้องครับแข้งขาดี
สวยงาม
หน้าตาถือว่าใส่ได้พี่น้องเฮา
แม่สดลูกสวย ซื้อ 2 ได้ 3
ซื้อ 2 ได้ 3
สิแม่ F1 ลูก F2
<laughs> โอ้แม่ยาวอีหลีพี่น้องเฮาแม่ยาวแม่ยาว
นะครับความสูง135ถือว่าเป็นกลางๆแต่ว่าเพิ่นยาวครับ
ครับ
ทรงลูกดีน้ำนมดีครับประกันเลยครับผมเนี่ย
โอ้ได้การได้การ
สวยงาม
ไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับ หาพี่น้องครับบัดนี้มาเบิ่งชุดที่2พี่น้องเฮานะครับเป็นควายเผือกนะครับ
เผือกอ้างหนา
นะครับ
อ้างครับ
หนาแบบตาสร้างเลยเนาะ
ครับผมหนาสุดยอดเลยครับ
ละเอียดมาเลยครับ
ตัวนี้นะครับเป็นแม่ลูกที่2ลูกสร้างอุดรครับ
ลูกเป็นลูกไส้เนาะ
แม่ลูกซ้ายครับสร้างอุดรอาทิตย์กว่าครับผม
อาทิตย์กว่าๆพี่น้อง
แม่เพื่อนสูง135 36
ครับ
เป็นควายสายอุทัยนะครับเด้อ
เอาแล้วพี่น้องเฮาบัดนี้เพิ่นอยากไปน้ำลูกแล้วนะครับเพิ่นห่วงลูกพี่น้องเฮา
ตึ๊บ ตามมาเลยลูกเดี๋ยว
ลูกเพิ่นฮ้อนนะครับลูกเพิ่นอยากไปนอนน้ำแล้วพี่น้องครับ
ลูกช้างอุดร
ลูกช้างอุดร
ประมาณ 8-9 วัน
เบิ่งพี่น้องเฮาอาทิตย์กว่าๆนะครับเนาะ
งามเลยครับลูกเลี้ยงหุย
เบิ่งพี่น้องเฮาเบิ่งเลยนะครับแม่นี่อ้างเลิกนะครับเป็นควายอ้างเลิกหนาตึ๊บเลยพี่น้องเฮา
ครับ
ลูกตัวผู้นะครับช้างอุดรแม่สูง136บวกลบ
ครับผม
ครับนี่
ทางเขาดีนะครับ <laughs> เม็ดเขางาม
หัวใหญ่เนาะครับเนาะ
เม็ดเขาใหญ่
หัวใหญ่นะครับเบิ่งดอกเขาเพิ่นเด้อพี่น้อง
ไอ้เมียกับขวนสองทางหนึ่งคู่ ลูกกับหนึ่งคู่ด้วยครับ ขวนด้วยกัน
โอ้แน่นอนพี่น้องเฮา
ควายหน่อยสินั่นจังหน่อย ชื่อว่าน้องก้าวไกล
โอ้ซื้อเพิ่นน่ะ
<laughs> น้องก้าวไกล
ควายหน่อยดื้อน้อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นฮ้อนนะครับเพิ่นอยากลงไปเล่นน้ำพี่น้องเฮา
คู่นี้เปิดไว้ราคา 59,000 บาท
59,000 บาทพี่น้องเฮา
ตอนทองผมเปิด75,000ได้ครับตอนทองอ่ะ
เป็นราคาเปิดราคาห้อง ตอนเพิ่นทองเฮาเปิด75,000เนาะ
75,000ครับผม
โอ้
อันนี้ออกเป็นตัวผูกก็เลยให้ราคาลงมา
พิเศษพิเศษเลย
พิเศษครับผมนี่ทางเขาดี
59,000 บาท
เก่าครับนี่เบื้องลูกครับงาม
โอ้ลูก
อนาคตพ่อพันธุ์
หัวใหญ่นะครับอนาคตพ่อพันธุ์เลยพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ
อ่าง เมเพิ่นอ่างดี
ลูกชาย
สูงโต
นะครับ
นะครับลึก
น้ำนมดีนะครับเนาะเต่าใหญ่เนาะ
ผมน้ำนมดี ช่วงลำโตลึก
สี่เหลี่ยมพื้นผาพี่น้องเฮาหนาลึกนะครับ
ครับ หนาตาช้าง
แข้งขาดีเล็บดีเอาผู้ได้หาควายเผือกนะครับตัวนี้เลย
พัฒนาต่อเอาไปผสมเอาครับผม
ไปใส่เอาพี่น้องเฮาบัดนี้เนี่ยเอาไปผสมโกเมืองเพชรพี่น้องเฮาเนี่ย
ผสมโกเมืองเพชร
ได้การเลยนะครับ 59,000 บาท
59,000 บาท
ส่งฟรี100 กิโล
ส่งได้ทั่วไทย
นั่นพี่น้องเฮาไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับพี่น้องเฮามาเบิ่งควายเพิ่นเอิ้นควายหยังครับเนี่ย
ควายเขากำครับผม
ควายเข้ากำพี่น้องเฮา
เผือกกับบ่เผือกสีดำกับบ่ดำ
สีดำกับบ่ดำสีดอนกับบ่แมน
แม่นครับผม
ออกก็คือเป็นสีขาวกำเนาะครับเนาะ
ขาวกำครับผม
สีขาวกำสีขาวไรเบอรี่พี่น้องเฮา
เกิดจากแม่เผือกพอดำครับผม
แม่เผือกพอดำ
แบบนี้ไอ้ไส้เผือกได้เผือกไส้ดำได้ดำครับ
อ๋ออันนี้คือเห็นผลงานแล้วเนาะ
แม่นครับอันนี้เป็นลูกของก้าวเจริญ
ลูกชายป่ะครับ
ลูกชายก้าวเจริญ
ลูกชายก้าวเจริญ
3 เดือนกว่า
3 เดือนกว่าเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเฮา
ครับผม แม่อันนี้ตัวนี้เป็นลูกแรกนะครับผม
ครับ
ผสมกับขุมทรัพย์ควายเผือกได้เดือนหนึ่งครับ
อ๋อผสมกับ
ผสมแล้วครับผม
ผสมควายเผือกเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ได้เดือนหนึ่งแล้ว
แต่ตัวท้องยังไม่ได้
นี่นะครับ
สูง141 42นี่ประกัน140บวก
โอ้ถือว่าถ้าเป็นควายเผือกนี่ถือว่าสูงเลยพี่น้องเด้อ
สูงครับผมนี่เขาเอาไปใส่ควายเผือกเอาครับวันนี้
นี่นะครับ
ใส่ไปถ่ายแล้วครับผม
เทิงผลสดนะครับเนาะ
สดครับแม่สด
ลูกแรกนะครับลูกแรกยังน้ำก้นลูกสองผสมควายเผือกไว้นะครับเจ้าขุมทรัพย์
ควายเผือก
สูง141พี่น้องเฮา
ประกันที่บวกแล้วครับผมเนี่ย
เอาซื้อ2ไปรุ่น3
49,000 บาท
เนี่ย
นะ49,000 บาท
เอาพี่น้องเฮานะครับ
อีกรอบนึงนะครับ
เอาเป็นว่าบ่หนีเนื้อนะครับ
ครับตีราคาให้ครับเนี่ย
บ่หนีเนื้อได้พี่น้องเด้อนะครับเนี่ยลูกนี่เอาไปขุนจังไรโอ้มันถือตัวละ20,000 กว่าบาทนะพี่น้องเฮาเนี่ย
แม่คันแม่ติดท้องจะได้ก็ได้40,000ครับซ้ำซื้อแม่แถมลูก
แถมลูกเนาะ
แม่นครับ
เอาลูกไปเป็นกำไรเนาะครับเนาะนี่พี่น้องเฮาเป็นไงครับ
อีกเดือนหนึ่งตัวท้องครับผม
อีกเดือนหนึ่งตัวทองได้พี่น้องครับเนี่ยลูกชายก้าวเจริญนะครับตัวแม่เพิ่นผสม
ขุมทรัพย์ควายเผือกไว้
เป็นควายเผือกนะครับเนาะ
ผสมได้1 เดือนนะครับ
1 เดือนแล้วนะครับ
เบื้องหน้าแม่ครับเขางามงามเนี่ยเบิ่งน่ะ
เบิ่งเลยพี่น้องเฮา
กินกิ่งกินเชียงอันนี้กินสุงเงี้ยว
โอ้อันนี้กินเป็นทุกแนว
อาหารเศษอาหารเหลือกินหมด กินเกลี้ยง
ตัวนี้เลี้ยงง่ายพี่น้องเฮาเป็นควายเลี้ยงง่ายแล้วก็ควายโครงสร้างดีพี่น้องครับ
เรียกไงกินจริง
สดๆพี่น้องครับ
ควายทุกตัวเดี๋ยวผมจะฉีดยาพยาธิกับบำรุงให้ทุกตัวนะครับเด้อ
ครับ
วัคซีนปากเท้าเปื่อยกระลำปีสกิน
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
นี่นะครับโอ้เพิ่นดูแลให้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
มีใบสัญญาซื้อขายนี่ งาม 49,000 บาท
49,000 บาท เป็นราคาเปิดราคาห้องเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับผม
ต่อเอาต่อเอาพี่น้องเฮา
สวยงาม
ต่อเอานะครับไก่ไก่เพิ่นส่งให้ได้เบิดนะครับ แต่ว่าราคานี้คือส่งฟรี100 โล
ส่งฟรี100 โลส่งได้ทั่วไทย
นี่ ส่งได้ทั่วไทยพี่น้องเฮาไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับ พี่น้องครับมาเบิ่งบาดนี้มาเบิ่งชุดมินินะครับเนาะ
สาวน้อย สาวน้อย
สำหรับคนที่งบหน่อยทุนหน่อยพี่น้องเฮา
งบน้อย ครับผม
สาวน้อยนะครับ รายละเอียดมาเลยครับ
ลูกสร้างอุดรนะครับผม7 เดือน 7-8 เดือนครับ
ลูกสาวช้างอุดร
สูง120บวกลบ
120บวกลบพี่น้องเฮา
ครับผมเพื่อนสูง121 22ครับประกันให้120บวกลบ
เอาเพิ่นประกันให้เลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นประกันให้เลย 120พี่น้องเฮา
ไอ ตัวนี้นะครับเป็นราคาจัดโปรโมชั่นนะครับเด้อ
ครับ
ตะกี้เปิด 20,000 กว่า
ครับ
อันนี้เป็นราคาเอาเลยส่งฟรี100 กิโล
ครับ
19,900 บาท
19,900 บาทนะครับกับลูกสาวช้างอุดร
900 ครับผม สร้างอุดร
7-8 เดือนเนาะ
7-8 เดือนครับผม
7-8เดือนพี่น้องเฮา
กำลังอ้วนฉีดยาให้แล้วครับ
นี่นะครับ
กำลังอ้วน
โครงสร้างดี
โค้งสร้างดีครับ
โครงสร้างดีหนาคมนะครับ
แม่เพิ่นก็สูง140 41อยู่ครับ
เกิดจากแม่140 41พี่น้องครับ
นี่ครับผมโค้งสร้างหลายกระดูกหลายครับกระดูกหลาย
ลูกสาวช้างอุดร โครงสร้างดีพี่น้องเฮาเรียบถือว่าได้นะครับ
นี่นะครับพึ่งสนเขาแต่ว่าเอาได้ครับผม
พี่น้องเฮา ถ้าแม่นเอาไปผสมถ้าแม่นเอาแม่เพิ่นไปผสมตัวนี่บ่ได้ค่าน้ำเชื้อขึ้นดีเนาะ
บ่ได้ครับ
บ่ได้ค่าผสมขึ้นดีเนาะ
ตัวว่าขายแม่เพิ่นออกได้ก็เลยเนี่ยแหละครับ แม่เพิ่นท้อง
อ๋อ
ก็เลยเหลือ
ก็เลยแบ่งพี่แบ่งน้องได้เนาะ
ก็เลยหอยลูกบ่หลาย
นี่นะครับเอา
ทางเขาดีสีดอกเรา
ลูกสาวช้างอุดร
ช้างอุดร
7-8 เดือน
7-8 เดือน นะครับผม
สูง120ประกัน
ครับผม20บวกเลย
นี่นะครับพี่น้องเฮา ลำตัวลำชิ่งดีแข้งขาได้นะครับ
งาม 19,900 บาทอันนี้เป็นราคาเอาเลยนะครับ
เอาเป็น
เป็นราคาเอาเลย
เราส่งให้พร้อม
ส่งฟรี100 กิโล
ส่งฟรี100 กิโลพี่น้องเฮา
ส่งได้ทั่วไทยถ้าเกิน100 โลก็สิคุยกันครับ
คุยกันได้เนาะ
แม่นเพราะว่าเปิดราคาถือแล้วครับผม
ถือแล้วพี่น้องเฮา
ถือมากเลยครับนี่ เป็นราคาถือป่ะ
<laughs> ควายสาวหน่อยได้พี่น้องเด้อ
แม่นครับพวกเราคนกับต้น ขอลด500บ่ได้ก็เครียดเด้เพราะผมเปิดถือแล้วครับ
<laughs> จะเฉียดกันจะเฉียดกันนะครับ
คือเปิดถึงแล้วใครเป็นผมเปิด 29,000 ลดให้ 20,000 อีกดีเด้ ต้องเปิด 19,900 ดิขอลด500บ่ได้ดิเครียดเลยเราคนกันได้ คือมันถึงแล้วครับผมเนี่ย
ถือแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ถึงแล้วครับถึงแล้ว 9,900 บาท
19,900 พี่น้องเฮาส่งฟรีให้100 กิโลพี่น้องครับ
ส่งได้ทั่วไทย
ส่งได้ทั่วไทยลูกสาวช้างอุดร 7-8 เดือน
ลูกช้าง ครับผม
สูง120ประกัน
ครับผม
รับประกันตามนี้นะครับเนาะ
ครับสืบให้พ่อแม่เลี้ยงครับผมเอาไปเป็นภาระพ่อแม่
นี่นะครับ งบหน่อยทุนหน่อย ควายหน่อยแบบนี้เลี้ยงง่ายใช้เงินนะครับเลี้ยงง่ายไป
แม่นครับผมเป็นเงินฝากได้เลย
มาคือรับประกันการขาดทุนนะครับเพราะว่ามันทุนหน่อยแล้วนะครับ
แม่นครับ กินเนื้อ ถือครับถือมากเลยจัดโปร
ถือมากเลยนะครับใหญ่ขึ้นมาอ้วนขึ้นมา
เป็นค้าไหม
ก็เป็นอีกขาไหมก็เป็นราคาหนึ่งนะครับจะขายกับจังหวะจังโทรมาบอกคู่พรชัยได้นะครับ
ครับผม
ไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับ
พ่อแม่สาว
พี่น้องครับมาเบิ่งสาวหน่อยป่ะครับตัวนี้
สาวน้อย
เอารายละเอียดมาเลยครับ
ลูกซากเงื่อนครับผม
ลูก
อันนี้
สร้างอุดรคือกัน
10 เดือนถึง11 เดือนนะครับผมเนี่ย
10 11 เดือนแล้วตัวนี้
ความสูง125บวกลบ
125พี่น้องเฮาความสูงเพิ่นนะครับ
เนี่ยครับผม 125บวกลบ
บวกลบเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวนี้เนี่ยเปิดไว้ 29,000 บาท
29,000 บาทพี่น้องเฮาเป็นราคาเปิดราคาห้องนะครับลูกสาวสร้างอุดร
งาม
11 เดือนนะครับ
ครับ
ตัวนี้
ประมาณ10-11 เดือน
สูง125 บวกลบนะครับ
15 สีดอกเหลา
สีดอกเหล้าตัวนี้อ้วนเนาะครับเนาะ
บึกบึนบึกบึนครับผมบึกบึน
ตัวนี้อ้วนอ้างดีพี่น้องเฮาตัวนี้เป็นตัวอ้างดีนะครับ
อ้างดี
ขาลังละ โอ
สวยงาม้
สวยพี่น้องเฮา
ขวัญหลายครับตัวนี้ขวัญหลาย
ตัวนี้หนังหลายขวัญหลายพี่น้องเฮาเบิ้งเดี๋ยวผมให้พี่น้องเบิ้ง
ขวัญตกสวงก็มี เลี้ยงอุ้ยหุย
มีขวัญหาบเงินหาบทองนะครับหาบแอกก็มีพญานางแทนก็มีพี่น้องเฮาขวัญสองทางมีคู่หนึ่งเนาะครับเนาะ
ขวัญสองทาง หนึ่งคู่สวยๆ
มีหนึ่งคู่พี่น้องเฮาไอ้ตกสวงตกสวาบนี่กลางเลยเด้อพี่น้องเด้อกลางสวงเลยนะครับกลางสวงกลางสวาบเลยทั้งสองข้างเนาะครับเนาะ
ขวัญเขาเล่าแตก
เขาเราแตกพี่น้องเฮา
นี่หนางาม
เบิ่งเอาเลยนะครับ เอิกใหญ่ไรกว้างตัวนี้
คุ้มค่าครับ 29,000 บาท
29,000 บาทอันนี้เป็นราคาห้องว่าเนี่ย
ลดได้นิดหน่อยตามระยะทาง
ตามระยะทางนะครับ
นะครับผม
อยู่ใกล้ๆเอารถมาใส่เอาแห้งถือแห้ง
ถือครับ
นั่นพี่น้องเฮา
แบ่งปัน
พูดนะสวยโอ้ตัวกลางสวงทั้งสองเลยพี่น้องเด้อ
งาม ครับสวย
งามนะครับตัวนี้งามเลยพี่น้องเฮาถือว่าได้การนะครับเบิ่งเอาเลย
เบิ้งถ่ายเบิ้งถ่าย
พูดนะ
ถ่ายสวย
ท้ายดีแข้งขาดี
เหลืองหุย
สีดอกเหล้านะครับสร้างอุดรหัวโหนก
หัวหมวกทอง
เบิ่งเลยพี่น้องเฮา
สวยครับตัวนี้ 29,000 บาท
29,000 บาทส่งฟรี100 กิโล
คัน จับคูณจะได้ราคาดีเลยครับ
ถ้าอยากได้สร้างอุดรไปเลี้ยงทั้งคูนะครับเนาะ
นี่ครับจะได้ราคาดีเพราะว่าส่งหมองเดียว
ได้การเลยนะครับ ตัวหนึ่ง 19,900นะครับ
ตัวหนึ่ง 29,000
ตัวหนึ่ง 29,000นะครับ
ครับผม
เนี่ย ไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับ
เอาบักทึก
พี่น้องครับบัดนี้มาเบิ่งสายผูนะครับผู้ใดหา อนาคตนะครับเป็นพอจับสัตว์เป็นพอคุ้มฝูงเนาะพี่น้องเฮา
เดอะเช็คเกอร์
เป็นได้พี่น้องเฮาได้การบ่
นี่ครับลูกเจ้าเงินดี
ลูกชายเจ้าเงินดี
ครับ 12-13 เดือน
12-13 เดือนประมาณปี
ความสูงก็ประมาณ123 24
23-24พี่น้องเฮาปีหนึ่งนะครับ
นี่ครับผมตีราคาเนื้อครับผมตัวนี้
เท่าไหร่ครับเนี่ย
19,500 บาท500 บาทตีราคาเนื้อให้ครับผม
19,500 บาทนะครับ โอ้ ลูกชายเงินดีนะครับเนาะ
แม่นครับเงินดี
นี่นะครับ
อันนี้ก็ขายแมสออกครับผมได้หอยบ่ไหล ลูกชายเจ้า
แม่เพิ่นใหญ่ปานใดเนาะครับเนี่ย
แม่143 44ครับ
แม่143 44เด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ก็ตีราคาเนื้อให้เลยครับ
นี่พี่น้องเฮา ปาดหมื่นกว่าบาทว่าสิครับ
19,500
19,500 เป็นราคาเปิดราคาห้องเนาะ
อันนี้คือราคาเอาเลยครับผมอันนี้คือราคาเอาเลย
ออกราคาเลยติ
แม่งครับผมเพราะว่า เปิดถูกมาก
ถูกมาก
<laughs> จะอายต่ออย่าต่อผมจะอายต่อ
นี่พี่น้องครับเอาได้การพี่น้องเฮาเบิ่งกันเลยนะครับ
คนขายก็จะอายขายให้ ขันตั้มก็นี่กับ <laughs> รู้ตัวควาย
คือจังเพิ่นบ่มีคางเนาะครับเนาะ
คือจะขายถิ่มนะคนก็ต่อไปคิดว่าขายก็ต่อ17,000โอ้ลูกตนคุ้ยนะครับ ขายถือโพดนะเพราะเอาไว้ดีมันก็จับสายอะไรด้วยครับเนี่ยซอยได้หลายอยู่
ซอยถือว่าเบาแห้งเฮาอยู่เนาะ
ครับได้หลาย
นี่นะครับ
ได้ผสมตัวหนึ่งละ
ย้อนเพิ่นเนี่ยติ
แม่นครับ
นี่นะครับเอาไปขึ้นคาบขึ้นโค้มพ่อให้ตัวแม่ยืนพี่น้องเฮา
มันก็นำ เพราะว่าไอ้ขันเขาเบื่อเขาก็ตีราคาเนื้อก็บ่ขาดทุนครับ
ครับ
เพราะว่าเขาก็ซื้อดีๆหน่อยไปซื้อไปไว้ฟาร์มเนาะซื้อไปเช็คเกอร์ก็ได้
ครับ นี่นะครับ
แต่ว่าให้ไปเป็นพอพันธุ์ก็เป็นไม่หรอกครับแต่เอาไปจับสัตว์จะยังได้อยู่
เอาไปจับสัตว์เนาะ
แม่นครับ
เอาไปจับสัตว์นะครับเอาไปขุนก็ได้พี่น้องเฮาเอาง่ายๆเลยนะครับเอาแบบง่ายๆเลย
ตีราคาเนื้อให้เลย แม่นครับ
เอาไปจับสัตว์ก็ได้เอาไปขุนก็ได้พี่น้องครับ
ครับเขาก็ทับตัวเดียวรถนะครับเอาไปซอยเบื่อ
เอาไปซอยเป็นตัวซอย
เขาก็ขายเลี้ยงโดนมีกำไรครับ เพราะว่า ตีราคาเนื้อก็บ่ขาดทุนครับเนี่ย
เพิ่นก็สิใหญ่ขึ้นใส่เงินไปเลยเนาะ
แม่นครับแม่นเอาไปตลาดเวียดนามเขาก็ให้อยู่ในราคาประมาณสูสีนี่แหละ
นี่นะครับ ประมาณนี้เนาะ
แต่ว่าผมเองบ่ขายควายเข้าตลาดบ่ขายควายเข้าเชียงนะครับลูกตวนสัตว์
บ่ได้ตวนเพิ่นเนาะ
ลูกตวนให้เอาไปอยู่หม่องแบบเอาเพิ่นใส่ประโยชน์เพิ่นซะ อยู่เดียกหน่อย
นี่นะครับ
เตี้ยงทีมไว้บ่ขาดทุนแน่นอนครับตัวนี้ 9,500
19,500 บาทพี่น้องเฮา
ครับผม
นี่นะครับส่งให้ฟรีอีสานเฮาโอ้
ส่งฟรีทั่วไทยโอ้ยเอาไปส่งฟรีละกิโลส่งได้ทั่วไทย
ทั่วไทยเลยติ 100 กิโลแต่ว่าส่งได้ทั่วไทย
แม่นครับผม
นะไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับ พี่น้องครับบ้านนี้มาเบิ่งสายย่อนะครับร้านกาแฟรีสอร์ทนะครับผู้ใดหญ้าหกพี่น้องเฮา
แม่นครับ
เอาไปไว้ให้พี่ให้น้องเฮาให้แขกนะครับเพิ่นได้ถ่ายลงถ่ายรูปพี่น้องครับสายเผือกก็มีสายดำก็มี
แม่นครับผม
นะครับสายย่อสายแขะไล่เลียนมาเลยครับเอาตัวเผือกก่อน
เอาตัวก็ครับตัวดำก็ครับ
เอาตัวดำก่อนติเอาตัวดำมา
ตัวดำครับความสูง108 109 เซน
108 109 เซน
อายุแบบจะเข้า2 ปีแล้วครับผม
จะเข้า2 ปีแล้วนะครับ
เอาตัวนี้มาดี จะเข้า2 ปีแล้วครับผมเนี่ยเป็นสัตว์รอบนึงแล้วครับผม
นี่นะครับ โอ้เป็นสัตว์แล้วเนาะ
เป็นสัตว์รอบนึงแล้วครับผม
นี่นะครับ
อันตัวนี้เปิดไว้29,000ครับ
29,000 บาท
ควายแคะ
ควายแคะเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับผม เอาหมุนมึงหนู
เพิ่นเป็นสัตว์แล้วพี่น้องเฮาอยากได้พอได้กับผสมได้เลยนะครับ
เอาไปใส่
เพราะว่าอายุเพิ่นได้แล้วเนาะ
ครับผม
ได้ฟันแท้ไหมครับนี่ฮะ
บอครับผมกำลังห่าง
เอาเฉียวกำลังห่างเนาะกสิอยู่ในราว2 ปีนะครับเนาะ
2 ปีครับผม
2 ปีพี่น้องเฮานี่นะครับ โอ้ได้การขนาดเลยพี่น้องเฮาผู้ใดหา
ไว้ดักไหมลูกไว้ดักไหม
ควายแคะเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไปให้พี่ให้น้องเพิ่นถ่ายรูปนะครับเนี่ยตามรีสอร์ทตามร้านกาแฟพี่น้องเฮา
ไปเรียน หานะพี่หนู
เบิ่งเลยนะครับตัวลำชิงดี
ดีครับผม
เนื้อหนังดีพี่น้องเฮานะครับอายุก็สิ2 ปี
2 ปีครับจะเข้า2 ปี
ครับกับ 108 เซนเนาะ
ครับผม108 109 เซน
108 109 เซนนะครับ
29,000 บาท
29,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อมาบัดนี้มาเบิ่งตัวเผือกบัดนี้
นะ นี่ <laughs> ตัวนี้
ตัวนี้มีความสามารถพิเศษ
กำลังหัดสวัสดี
กำลังหัดสวัสดีเฮาฝึกอยู่นำเฮาเนาะ
กำลังหัด แม่ครับผมนี่กำลังหัดเดี๋ยว
อ้าวอีหละสวัสดีให้พี่น้องเบิ่งแน่นี่ เร็ว มึงหันคือปั๊บไปเถอะ
กำลังล่อกำลังล่อ
กำลังเพิ่นก็ยังถือว่าบ่ทันเป็นเนาะครับเนาะ
แม่นครับผมนี่
กำลังฝึกนะครับ
ตัวนี้ก็สิอายุพอปานทองกันครับตัวนี้เตี้ยนอกก็ยังน้อย
ตัวนี้สูง
107 108 เซน
107 108 เซนให้ว่าลื่นกันประมาณเส้น2เซนเนาะครับเนาะ
ครับผมนี่
นี่นะครับ
อันนี้ก็จะเข้า2 ปี
สิเข้า2 ปีพี่น้องเฮา
ตัวนี้เป็นสีเผือก
ตัวนี้เพิ่นเป็นสัตว์แล้วสิครับนี่มันบ่นี่มัน
เมียนครับผมเป็นแล้วครับนี่
เป็นสัตว์เนาะ
ตัวนี้เป็นลูกของกัปตันนะครับ
หืม
เป็นลูกของกัปตันครับ
กัปตัน
กัปตันนี่เป็นลูกของข้าวเหนียว
กัปตันเป็นลูกของข้าวเหนียวตัวนี้เป็นลูกของกัปตันอีกเทีนึง
แม่นครับ
เบิ่งเลยพี่น้องเฮา
อันมันหนแน่เพราะว่าหมูเขาคอกมาแล้ว
แต่ว่าเผือกนี่เอาแล้วแล้วนั่นนั่นนั่น
กำลังหัดกำลังหัด
นั่น
กำลังหัด
นั่นกำลังฝึกเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นกำลังฝึก
อันคายพันหอด
โอ้โห
คายพันถึง
เฮาต้องขึ้นไปเทิงเราเด้คันอยากได้ค่ายหลายอะ
เบื้องหน้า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 ตา
แต่ว่าตัวนี้เบิ่งพี่น้องเฮา
หน้าตา
เบิ่งจมูกเพิ่นนะครับให้ว่าบ่มีกาเลยเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
กะเม็ดเดียว
ซี่ข้างซี่คู่นะครับเนี่ย
ขวัญสองทางมี
สี่คู่
สี่
สี่อันพุ่นน่ะ
มีสี่อันพี่น้องเฮา
พุ่นน่ะ
แล้วก็น้ำต้นน้ำโตเพิ่น
เป็นรูปตัว H พุ่นนะครับเนี่ย
โอ้
เอองาม
ได้การเลยพี่น้องเฮา
ไอ้ลืมบอกว่าหางงอน้อยหนึงครับ
อ๋อ
เมียเหยียบน้อยหนึงใช่ไหม
สิว่าตำหนิบ่ก็เป็นอุบัติเหตุเนาะครับเนาะ
อุบัติเหตุครับผม
อุบัติเหตุนะครับหางงอน้อยเดียวนิดเดียวนะครับ
เอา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 
สวัสดีอย่างเดียวเลยเพิ่นบัดนี้
กำลังหัดกำลังหัด
นี่นะครับ
ตัวนี้เปิดไว้ราคา 35,000 บาท
35,000 บาท
ครับ35,000
ถ้ายกคู่ได้ครับราคาได้เรายกคู่นี่
พิเศษขันยกคู่ตัวนี้กระทางพิเศษไหมครับ
ขอแต่ว่ายกคู่มา
แม่นแม่น
พอไปส่งหม่องเดียวเนาะ
แม่นครับผม
รถเขาเอิ้นรถค่าใช้จ่ายในการขนส่ง
ใจเย็นลูกใจเย็น
นั่นนั่นเพิ่นขาเพิ่นขาเพิ่น
ขาหน่อยๆได้ครับเนี่ย
บ่ขาเพิ่นสิสวัสดีเห็นไหม
เออ
เตรียมตัวสวัสดีอย่างเดียวเด้พี่น้องเฮานี่เพราะว่าช่วงนี้กำลังฝึกนะครับ
กำลังฝึกว่าสิเอาไปงานกาฬสินธุ์
สิทันบ่ล่ะเฮ้อครับมื้ออื่นนี่
คือสิบ่ทันหรอกครับ
สิบ่ทันเนาะ
มันต้องมีหมู่ พวกโตคู่กันนั่นขายไปแล้ว มันก็เลยงอหากัน มันก็เลยบ่นั่นไป
ตอนแรกเพิ่นซ้ำแฝดล่ะพี่น้องเฮานะครับ โอ้ขวัญตกกลางสวงเลยตัวนี้ไหม
ขวัญงามขวัญดีครับตัวนี้นี่เอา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 ขึ้นหน้าปกเลยนะ
เอาสวัสดีไปสวัสดีไป
กำลังหัดกำลังหัด
กำลังฝึกพี่น้องเฮานี่นะครับถ้าพอเป็นผู้ฝึกให้เนาะครับเนาะ
ครับผมคายพันฮอด
ค่ายบันฮอด
ก็ต้องยกออกยกคู่จังอีกหน่อยกัน พุดนาพุนละ
พูดนาพี่น้องเฮา
ทันแท้ครับผมเนี่ย
<laughs> โอ้ไปเฮา20,000
ไป35,000
โอ้35,000ติโอ้ตัวนั้นยัง20,000เท่าไหร่ก่อนนั่น
เก้าครับผม
ตัวนั้น29,000เนาะ
ครับ
ตัวนี้35,000พี่น้องเฮายกคู่
35,000 ค่าเผือกค่าเผือก
ค่าเผือกเผือกแล้วก็เผือกไฟพร้อม
แล้วก็เป็นลูกของกัปตันครับ
กัปตันกัปตันนี่เป็นลูกของ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวพี่น้องเฮานะครับ
เวลาข่อยสายเขาก็ไปข่อยตัวอื่นครับ
อยากได้พอได้ก็จังไปใส่เอาแต่ว่าเป็นสัตว์แล้วทั้งคู่พี่น้องเฮา
เป็นสัตว์
นะครับเนี่ยเพิ่นอยากลงในน้ำแล้วฮ้อน
ฮอนฮอนฮอน
เอามีหยังฝากพี่ฝากน้องมาครับบัดนี้
กะพรชัยฟาร์มนะครับไอ้โปรโมชั่นส่งฟรี100 กิโลส่งได้ทั่วไทยนะครับผมก้อนซื้อก้อนขายก็ให้ปรึกษาคนที่ครอบครัวกันนะครับ
ครับทุกตัว ครับ
มีทุกคลิป ผัวมักเมียบ่มัก ซื้อขายตัวนี้มัดจำนะครับผมมัดจำเพื่อยืนยันว่าเฮาสิให้ไปส่งแท้
ครับ ครับ
มัดจำหน่อยมัดจำหลายนี่ขึ้นอยู่ที่ระยะทางและก็ราคาควาย
ครับ
แม่นไปฮอดบ่มักกะบ่เอาครับผม
ไปฮอดบ่มักก็บ่เอา บ่เป็นหยัง
<laughs> บ่เอาบ่เป็นหยัง ส่งให้ เอาเงินให้ 100% ครับ บ่มีหัก บ่มีเอาเปรียบคนครับ
นี่
พรชัยฟาร์มไม่เคยเอาเปรียบใคร
ครับ นี่พี่น้องเฮา เอา มักตัวใดนะครับ สนจิตสนใจตัวใดจังโทรมาสอบถามอีกรอบนะครับ เบอร์โทร
089 394 3258 ไอดีไลน์เบอร์เดียวกัน เฟซบุ๊ก ครูบ้านนอกฟ้ามืดประดล
นี่พี่น้องเฮา เอา สำหรับมื้อนี้พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ